อ้าว
ระวังเรา
ลุง
ครับมื้อนี้ก็
ลุงตอนนั้นล่ะคู่ส่วนไปตีเนาะเห็นแต่ตีอยู่
มาเจอมิ้มแล้ว พี่เลาะหาผุนหั่งมิ้มสูงๆผุนครับดำ
ปะดาดาปับปับ
น้องเพลงถือไว้
ๆหั่งบักไงพุ่นละ
ตี
พูน
ถุงหน่อยหรือถุงใหญ่ตัว ถุงหน่อยตัวเนาะ
ดำอึมซึมครับหั่งมิ้มหั่งนี่ อันไหนกำลังขึ้นเอาอยู่ครับเห็นแต่หมวก ล้น ปุ๋ยขาวกันมีคนสิถือถุงมิ้ม คนสิเอามิ้มใส่ถุง น้องเพ่งครับ พอได้แล้วน้องเพ่ง
ป.3ถึงป.4ครับ
พอสามครึ่ง ขออภัย น้ำเนี่ย มิ้มเดือนห้าครับมื้อนี้ พอไปหั่งหนึ่งบอกไงแต่ล่ำกอไผ่นี่มีสองหั่งเหมือนกันครับกอไผ่นี่ ได้งูเห่ามาตัวหนึ่งครับสิไปผัดกินตอนแรกนี่แหละ
กับหนู
กับหนู นี่อาจารย์พานโฟนเพิ่น ผู้อยู่ทางล่างครับมื้อนี้รอรับ
มือนี่ฝนลางาน
มื้อนี้ให้โฟนล่างงาน
ไปแอคติ้งจะกระทืบกอง เป็นขนาดหน่อยถือยางมันได้บ่ได้อยู่มั้ง
ได้ครับ เอาละครับห้างมิ้มไง ปึ๊บ กำลังถางปองแล้วล้นแล้วบ่ครับ
ต้นแล้ว
โอ้
จนมันจับเลยเนาะมัน เมามันหุ่มใส่น้ำหวานมันแล้ว
ฝนก็คือสิตกอีกนี่แหละครับมื้อนี้ว่าจะไปหางหนูก็เลย วิถีลูกอีสาน หาอยู่หากินน้ำทงน้ำทาบ้านเฮานี่แหละครับ อุดมสมบูรณ์ นกหนูงูมิ้ม
นี่ปลายนั้นเลยครับหน่อยๆจังดึงง่าย
โอ้หั่งบักไงเลย บักไงมาเริ่มเทิมเลย200ก็บ่ขายครับนี่
มันไง
<laughs> มันหายากครับ เพิ่นสิเอาไปโดบมื้อแลงนี่ครับ
เพราะมันปึงปัง
เพราะมันปึงปัง
<laughs> ใส่ดีกว่าว่า
ใส่บีงูเห่ามีงูเห่าพร้อมเลย
บ่ต่ำก็เก็ดมาแรง ลุกขึ้นไปหากินเหล้าครับ
<laughs> เมาเหล้า
ล่วงเมื่อคืนผมแห้งแต่หักว่ะ
เป็นหยัง
เนี่ยมันยังหลานเวลากินเหล้าเถอะ
เจ็บท้อง
เนี่ย
เห็นแต่ว่า
เพื่อนลูกกับว่าลูกสิตดผัดขอนกีวะ
หอดเที่ยงคืนเนาะ เจ็บท้องหักเลย โทรทัศน์หั่นปิดสั่น
มาแล้วครับ มิ้มมื้อนี้
โอ้ครับห้างบอกยังไง
เอามิ้ม ใส่ กาบมะพร้าวอันเดียวมื้อนี้
เดปลายมาเลยครับท่านเดได้ ผมจะเดให้น้าอาจถือต่อ
เดี๋ยวถือตัว
มันสิสั่น
เอากล้องมาเอากล้องมาเลย
จังสิลงไง
เดี๋ยวอาจจะจัดการเอง
ใส่ทำไม พอหนีมันใส่เสียง
มาเลย มาแล้วครับมิมหั่งไง3ช่วง
เอาน้องเพ่งจับแล้วก็ย่างจะหยุด
จึ๊บ
เฮ็ดบ่เป็น
เออตรงน้าก็ได้หรอก
ผมไปเองครับมือนี้ ผมมาเองมือนี้ ของเพลงประท่านเด็กถนัด
จะสั้นเพื่อนไม่ขาดหลังไม่ขาด
เบาๆเบาๆสั่นเบาๆเองครับมือเดียว เอาปัดต่อ ว่ามันปัดต่อบ่ได้ปัดมิม
เพิ่นบ่ทันมี
ฟังนี่มันมอโพด
นี่มาเบิ่งนี่ เหตุผลที่มันหั่งใหญ่คือมันมีหมู่นี่อยู่นำเพิงนั่นนี่
ไป มึงต่อเผิง
เขาเอิ้นเพิงกำพร้า
กำผ้า
เพียงถอย <laughs> สงสัยพ่อแม่มันตายเลยกำพร้า นี่เป็นยังไง
เหลืออีกห้องนึงครับ
แว่นยางมันอีกไม่โชว์กันนะน้องแว่น
ว่ามันบ่น่าจะทันมีนะ
ยกขึ้นสองมือกันนะ โชว์กันนะยกขึ้นจังสี่ไหม
มันปุ่ม อ้าวน้องเพ่งโชว์
จับดีๆเด้อ นี่ครับนี่ผ่านมือไม้ครับผ่านมือไม้มือนี้น้องเพ่ง
มันเป็นคือมีหำหมา
ได้ห้างไงแล้วมือนี้ครับมีอีกห้างหนึ่งเดี๋ยวจะเสียเอาพิจารณาก่อนครับ
บ่ทันเอาตัวนี้เก็บไว้ก่อน
จะไปห้างไม้ครับ ครับแบบนี้กำลังตัดแต่ง เดี๋ยวใส่ถุง
ตัดแต่งช่องผม
เพื่อสีได้ปิด ห้างนี้สีได้สำเร็จ
ที่บ่สุดนี่นะผมว่า
ตัดออกเลยบ่ลุง
บ่ต้องตัดก็ได้แล้ว
การเอามิม เอาแบบสดๆครับกับผักเพราอันเดียว มือนี้ ขึ้นเอาตั้งกอไผ่นี่แหละ
เรียบร้อย
นี่ เรียบร้อยสวยงาม เอาใส่ถุงไผ่แบบมือถือเอา
ถือเอาครับใส่ถุงไผ่เพิ่น
อ๋อผมถือให้
น้องเพ่งถือเอาได้
เพียงถือนะเพียงว่างใหม่เลย
นี่เล็บนี่หายเดี๋ยว
นี่ครับกับกรรไกรแบบนี้ละกรรไกร ตัดกิ่งนี่แหละน้อยๆนี่นะหนีบกับแต่งฟองเข้าไป เราแค่แวะมาเอาน้ำหวานเฉยๆนะน้องเพียงไปน้องเพียง เอา ไปต่อครับเดินทางต่อ ไปเรื่อยๆน้ำคลองน้ำห้วยไปยังสี่แล้วครับ
ข้างใน
นี่ก็พออีกครับมือนี้มาเอามิม พอได้ผ่านอาร์ตครับมือนี้ หั่งไงเติบครับอยู่ป่า ต่ำๆหนึ่ง
บ่ต้องมัดไม้ดอกอันนี้เดตู้ได้เลย
น้องเพียงเตรียมตัวเลยน้องเพียงอ่ะ
เตรียมตัวปัด
เอาของหลาน
เตรียมตัวใส่ถุงเลย ติดตามผลงานทาง YouTube อาร์ตลายพรางสร้างศิลป์ครับเรื่อยๆครับเจอกับน้องเพลงครับช่วงนี้ ทานโฟนไปตีกองงานตำบลอยู่ก็กองแตก
เที่ยง
แตกแต่ละเล็กแตกแตก
กองคะแนน
ตุ่มมาผมจะแตก เอานี่ร้านนั้นตรงหน่อยลืมไป มันอยู่ใต้ร่มคัดอยู่ต่ำสิเขาเท่าอยู่นี่เขาร่มมันอยู่ไปเลย
ไปเมืองท่าเขาไปเมืองห้างมิมครับ
เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งกอง
ท่านอาจเจอครับเมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไกลดำปื้อๆอยู่ก็เลยเหียงให้เตะตาแล้วยางมามึง ก็เลยเจอครับ นั่นครับห้างมิม ใหญ่เด้ครับนะ ว่าหน่อยเด้เนี่ย
เล็กๆมิตาไม่
ใส่จานกับเต็มจานหมดนี่ครับนะ ปลาลำห่างโอ้เสียขาวหมดเลย อุดมสมบูรณ์บ่อึดแนวอยู่แนวกิน คันมันเฮ็ดต่ำกว่านี้เขาบ่เห็นได้ว่าหั่น
มีไฟบ่ล่ะ เอาก็เอาน้ำไปเที่ยง เอา ท่านได้ให้ไฟผัดยางมาเลย
ให้แล้ว
อย่าไป
ได้แล้วเห็นไหม
เอา
จุดไฟครับ สูตรเดิมครับ ไม่อันเดียว อันน้อยๆจังซี่อีกเนาะพ่อเนาะเพราะว่าตอนเป็นควันเนาะ ไปพอห้างหนึ่งห้างบักใหญ่ครับอยู่ฟาร์มหมูเพิ่นว่าหั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิจงไว้ได้กินเดือนห้าเพิ่นว่า
เจ้าของเพิ่นจองแล้วครับ
เจ้าของมันจองแล้ว ผมขาจรครับ <laughs> แบ่งปันกันไป เพิ่นกินแล้วหลุด แตกแล้ว แตกแล้วแตกแล้ว การเอาใกล้ๆครับ เอา รายการเราจัดให้มันใกล้ๆ <laughs> นี่มันบ่ค่อยหายครับ เอาอย่างนิ่มนวลมันบ่หาย เอาให้มัน เบาที่สุด เรามีดฟันปึงแตกตึมนี่ นี่ครับไปแล้วบัด ครับ พร้อมกับแม่ เต็มห้าง
สวยงามครับ
สวยงามห้างนี่น้ำหวานเกือบเต็ม ห้างไง
ผมออกน้ำก่อนที่หนาตา
<laughs> ขึ้นกับฝนตก
ใส่ผลิต
ไป
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วเอ้ยสุดยอดเลยห้อง หากินหมานกัน <laughs> หมุนฟ้าออกไป นี่ ท่านดุนต่อไป เพียง ไปเมียนไว้คืนให้มันไปเฮ็ดห้างใหม่ครับ
มดหอ มิ้มเดือนห้า พ่อนี่แม่มัน
น้องเพลงไปถ่ายรถ วัดเมียออกแบบนี้แหละครับก็ได้ทำลายมันเด้ ไปสุดทำห้างใหม่ เฮ้ย สดๆเต็มๆใจไม่ถึงบ่กล้าเอา <laughs> ผมก็เพิ่งมาหัดเอาอยู่บ้านนี่แหละครับ ปีว่างหัน เลยเอามิ้มเป็นแต่เก่ากับบ่กล้าเอาดอก เพราะเจอของดีตลอดครับแต่เก่าเป็นเด็กน้อย ไปโรงเรียนใดเนี่ยบ่ใดเนี่ยครับอยากอายคนบางที
มันบวม
<laughs> ครับ <laughs> ความ
ร้อย
อยากได้ของเด็กหน่อยแต่ก่อน หาน้องเพลง โชว์อีกกันนะน้องเพลง เนี่ย นี่ครับ ผ่านรุ่นใหม่ครับ ผ่านรุ่นใหม่น้องเพลง อ่ะใส่ถุงเอามา สองหั่งแล้วครับมื้อนี้หั่งใหญ่ๆหั่งน้อยๆบ่เอาครับ
ข้างหน่อยว่าบ่เอา
ปีนี้ ขี่มอไซค์เลาะไปน้ำคูห้วยแบบนี้แหละครับนี่
ร้อย
อุดมสมบูรณ์ ขี่กายมากกว่าคือบ่คือหั่งมิ้มซะดอก
ข้างเครื่องไปข้างเครื่อง
แต่ลองขี่มอไซค์นำกลไป ไปเอาหั่งต่อไป หาหมายต่อไปครับบัดนี้
ไออาร์ตขี่รถลุงแพงยางเอา
แม่นนี่น้องเพลงเป็นคนถือมิ้ม ยังกัดวะหมด ไปครับ